เดี๋ยวเด็ดออกทำกับข้าว นี่ เด็ดกระถางนี้ เดี๋ยวก็จะมีแขนงให้เก็บกิน รดน้ำใส่ปุ๋ยใหม่ประมาณนี้ ก็งามเร็วมากเลย เพราะว่าอากาศกำลังดีในกรีนเฮาส์ กลางคืนไม่ติดลบแล้ว ไม่ติด 0 องศาแล้ว ก็เลยโต อย่างข้างนอกยังไม่โต มันนี้ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ปลูกคะน้าเห็ดหอม เนี่ย ปลูกในกระถางเนี่ย เมื่อกี้รดน้ำแล้ว ต้องรดอีก ค่ะวันนี้ดูผักที่ปลูกในกระถางเนาะ วันนี้ก็จะมีคะน้า นี่คะน้า คะน้านี่น่าจะเป็นพันธุ์ฮ่องกง อันนี้ก็พันธุ์เห็ดหอม มันจะชี้เขาเรียกอะไร มีใบซ้อนใบออกมา ด้านนี้ก็สลัด สลัดผักสลัด ผักสลัดนี่พร้อมกินได้แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาตัดออก ด้านนี้ก็จะเป็นกระถางคะน้าเหมือนกัน สตรอเบอรี่ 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 นี่กำลังแดง วันก่อนใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเฉพาะให้เขา มันจะหวาน ด้านนี้ก็คะน้า ยังเป็นกระถางคะน้าอยู่ อันนี้คะน้ายอด คะน้ายอด นี่คะน้ายอดจะเป็นยังไง แบบนี้ ใบกับ เขาเรียกอะไร ลำต้นเขาจะสมดุลกัน คะน้ามันก็จะมีหลายพันธุ์เนาะ คะน้าฮ่องกง คะน้าเห็ดหอม คะน้าใบ คะน้ายอด แล้วก็คะน้าของอะไร บางบัวทอง ของสวนแดงประมาณนี้ อันนี้ก็คะน้าเห็ดหอม เห็ดหอมมันจะมีใบซ้อนใบ ใบเขาจะหนา นี่ต้น เขาเรียกอะไร โคนต้นเขาก็เริ่มที่จะอวบ วันนี้ สภาพวันนี้ กระถางโน้นก็มีทั้งคะน้า ทั้งผักสลัด แล้วก็กระเทียม ยัดๆ เข้าไป ปลูกพอได้ทำกับข้าวตัวเองอะไรประมาณนี้ ถ้าทำขายก็จะปลูกในแปลงดินเนาะ สภาพวันนี้ก็งามนะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเพิ่มนะ คือรออากาศแค่อุ่น เพราะว่าในกรีนเฮาส์ช่วงเดือน 2 เดือน 3 ก็ยังหนาวเนาะ พอมาไปปลายเดือน เดือนมีนากับเดือนเนี่ย เดือนเมษานี่ จะงามพุ่งเลย 2-3 วันนี่พุ่งเลยแหละ คะน้า เพราะว่าอากาศอุ่น ในกรีนเฮาส์ช่วงนี้ก็กลางคืนก็ 7-8 องศา ตอนเช้าก็ประมาณ 12 ถึง 15 องศา แล้วแต่บางวันนะ ถ้าอากาศมีแดดส่องเร็วก็อากาศอุ่น 14-15 ประมาณนี้ค่ะ ดูคะน้าโซนนี้ นี่ คะน้าโซนนี้ก็จะเป็นคะน้ายอด นี่คะน้ายอด วันนี้พร้อมที่จะเด็ดออกไปทำกับข้าวได้แล้ว เดี๋ยวเด็ดให้ดูเนี่ย นี่กำลังพอดีกิน อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเด็ดให้ดู เนี่ยกำลังพอดีกิน วันนี้จะเอาไปทำกับข้าว เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้คะน้ายอด คะน้ายอดเขาต้นเขาจะสูงเพรียว เนี่ยสูงเพรียว เดี๋ยว เนี่ย แล้วก็โคนต้นเขาก็เนี่ยประมาณนี้ เก็บประมาณสักเจ็ดแปดต้นก็ 1 ขีด ประมาณนี้ 1 ขีด อันนี้ถ้าต้นมันใหญ่มันอวบมันก็เหมือนน้อยเนาะ อย่างคะน้าเห็ดหอมสามสี่ต้นนี่ก็เกือบครึ่งกิโล เวลาคนซื้อก็ เอ๊ะ ทำไมมันน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย คะน้ายอดเขาถึงนิยมปลูก มันเหมือนจะเยอะ อันนี้เป็นผักสลัด ผักสลัดงามนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ต้องตัดออกเนี่ย อันนี้เป็นผักสลัดสำหรับกินกับพวกเนื้อย่าง เนื้อย่าง ปลาอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร ผักสลัดคู่กับปลาอะไร ปลาเผาเนาะ ปลาเผา อันนี้ก็ผักกาดหอม บ้านเราเรียกผักกาดหอม กรีนโอ๊ก แล้วก็ญี่ปุ่นเขาส่วนมากเขาจะเรียก Lettuce งามนะวันนี้ ใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวตัดออกทำกับข้าว ผักสลัดนี่ถ้าปลูกข้างนอกยังไม่โต อันนี้ในกรีนเฮาส์อุณหภูมิพอดี 8 ถึง 15 10ไม่ใช่นะ พูดผิดโทษที8 ถึง 14 15 องศานี่ ผักจะโตเร็ว คะน้าสลัดอะไรประมาณนี้ งามงามวันนี้ ค่ะฟากนี้ก็เป็นคะน้า มีคะน้าเห็ดหอม แล้วอันนี้คะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกงใบเขาจะแบบลักษณะแบบนี้ ถ้าคะน้ายอดใบเขาจะแบบเรียบๆเนาะ นี่ ปลูกผสมกัน กระถางขนาดนี้ดีมากเลยเนี่ย ทรงลึก น่าจะประมาณ 35 เซนติเมตร จากนี้ถึงนี้ สามไม่เกิน 35 28 ถึง 35นี่ดีมากเลยเนี่ย ทรงลึก งามมันนี้ โคนต้นเขาก็โอเคเนี่ย เดี๋ยวไว้สักพักก่อน เดี๋ยวมาเด็ดทำกับข้าว ให้ดูทรงลึกกระถางนี้ กระถางนี้ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 15 เซนหรือ 16 เซนติเมตรเนี่ยไม่ได้วัด ลืมแล้วคราวที่แล้วก็วัดอยู่ วัดตอนปลูกผักโหระพาก็ลืม อันนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาปลูกคะน้าก็โอเค แต่ทรงลึกเมื่อกี้เนี่ยมันใหญ่มันกว้าง ต้นเขาก็จะโตเนาะคะน้า เดี๋ยวเด็ดออกทำกับข้าวเด็ดกระถางนี้ เดี๋ยวก็จะมีแขนงให้เก็บกิน รดน้ำใส่ปุ๋ยใหม่ประมาณนี้ ก็งามเร็วมากเลย เพราะว่าอากาศกำลังดีในกรีนเฮาส์กลางคืนไม่ติดลบแล้วไม่ติด0 องศาแล้ว ก็เลยโต อย่างข้างนอกยังไม่โตมันนี้ เดี๋ยววางไว้นี้ก่อน อันนี้ก็มีหนอนผีเสื้อมาจับก็เก็บออก พอดีเปิดกรีนเฮาส์แล้วทีนี้ผีเสื้อมันมาวางไข่ อันนี้จะเก็บออกให้หมดเลย จะให้มีแขนงพร้อมกัน วันนี้เก็บกระถางนี้ ยอดเล็กก็เก็บออกนี่จะเคลียร์ออก ถ้าอยากให้แขนงมันโตเร็วก็เอาอันนี้ออก จะวางไว้ตรงนี้ก็ได้เป็นปุ๋ยหมักเอาออก ดินจะแห้งๆนิดนึง บางทีก็จะปล่อยให้ดินแห้ง ดินชื้นมั่ง ถ้าดินชื้นตลอดบางทีมันมีมดเห็นไหม เห็นไหม มดดำ แมงหวี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะปล่อยให้แห้งมั่งอะไรเงี้ย ก็ดูตามสภาพหน้างาน ปลูกผักในกระถางก็ดูแลง่าย ไม่มีปัญหา วัชพืชก็ดูง่าย ให้ปุ๋ยก็โอเค ไม่มีปัญหา อันนี้เอาไว้นี่ อันนี้กระถางนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บอันนี้ เอาไปทำกับข้าว โอเค ใช้ได้เนาะ